เลยครับมาลอง Blu-ray Oppo นะครับ เป็นรุ่น BDP 103 นะครับผมเนี่ยนะฮะตอนนี้ลองแผ่น Blu-ray นะครับ เรื่อง Eternals นะครับผมเนี่ยนะฮะ ภาพสวยมากนะครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับผม LINE Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นนะครับ ร้านหยุดทุกวันศุกร์นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับผมก็ เลื่อน เน็กฉากได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ กอได้นะครับเนี่ยนะฮะ
What a pleasure to make your acquaintance,
เนี่ยนะครับ
my fellow Eternals.
เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นะครับผม
You really don't have to do the whole thing every time. I know that this is Who are you?
นี่ครับสวยมากนะครับ
I'm Eros.
นะครับ
This is Pip. And you are as beautiful as legends say.
อ่านแผ่นถือว่าโอเคเลยนะครับ
What do you want? Let's keep an eye out.
เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่นะฮะ กด Open นี่ครับเดี๋ยวลองใส่แผ่นเข้าไปใหม่นะครับอ่านไว ครับ นี่นะครับอ่านแล้วเขาจะไปเรซูเม่นะครับเล่นตอนเดิมเนาะ เขาจะจำไว้นะครับ นี่นะฮะ
Your friends are in big trouble. And we know where to find them.
นี่ครับโอเคครับเสียงดีภาพสวยครับ